ถิ่นวีรชนคนกล้า คู่หล้าพระนอน นามกระฉ่อนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหารจังหวัดสิงห์บุรีครับ แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่ล่ะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม และอยู่ใกล้บ้านอีกด้วยครับ
การเดินทาง โดยรถยนต์ วัดจะอยู่ห่างจากอำเภอเมืองไปตามเส้นทางสายสิงห์บุรี-สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข 3032 ประมาณ 4 กิโลเมตร หรือรถประจำทางมีรถสาย 648 สิงห์บุรี บ้านดอนปรู รถสาย 462 สุพรรณบุรี โคกสำโรง และรถสองแถวขึ้นที่บขส.อำเภอเมืองสิงห์บุรี
ครับเดี๋ยวตอนนี้จะพาเพื่อนไปนมัสการพระนอนนะครับ
ครับและที่เพื่อนๆเห็นนะครับข้างหน้านี้นะครับ ก็คือหลวงพ่อโตพรหมรังสีนะครับ
วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่ในตำบลจักรสีห์ สันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ พระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ มีพุทธลักษณะแบบสุโขทัยที่มีความงดงามมาก มีความยาว 47 เมตร 42 เซนติเมตร ลักษณะพระพักตร์หันไปทางทิศเหนือ พระเศียรหันไปทางทิศตะวันออก พระกรขวายื่นไปทางด้านหน้า ไม่งอพระกรขึ้นรับพระเศียรเหมือนแบบไทย
ครับตอนนี้เราก็มาถึง หลวงพ่อทันใจแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็จอดรถให้เราลงไปกราบไหว้ ลงมาเลยครับ ครับก็จะมีธูปแล้วก็พวงมาลัยนะครับ ให้เราได้หยิบไปสักการะหลวงพ่อทันใจนะครับ
ครับ นอกจากที่นี่ยังมีวัดพระนอนแล้วบริเวณใกล้เคียงยังมีวัดหน้าพระธาตุด้วยนะครับ
ซึ่งวัดหน้าพระธาตุเนี่ยครับกรมศิลปากรได้ประกาศให้ เป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2478
ครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ เชิญครับ
วัดหน้าพระธาตุ แต่เดิมชาวบ้านเรียกวัดนี้ว่า วัดหัวเมือง หรือวัดศีรษะเมือง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น วัดหน้าพระธาตุ สิ่งสำคัญของวัดนี้คือ องค์พระปรางสูงประมาณ 8 วา ทำเป็นรูปครุฑยุดนาค ขนาบด้วยอสูรถือกระบอง ชั้นอัสดงประดับอยู่เหนือชั้นเชิงบ่า
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่วังมัจฉานะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นทางเดินทอดยาวไปจนถึงสวนอนุรักษ์ควายไทยครับ
ครับ
แล้วเราตามมาดูการให้อาหารปลากันเลยครับ
ครับ
ขอเสือกด้วย
ต่อไปเราจะไปศูนย์อนุรักษ์ควายกันนะครับ
ตามมาเลยครับ ขณะนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ควายไทยนะครับ เราจะพาไปใกล้ชิดกับควายไทยครับ
ทุกวันนี้คงจะหายาก เพราะควายไทยถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรในการไถนา ทำให้เราต้องมาชมความแสนรู้ของควายไทยกันที่ ศูนย์อนุรักษ์ควายไทย วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร จังหวัดสิงห์บุรี
บ้างนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่เรานำมาแนะนำในวันนี้ครับ
ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากเลยครับ วันนี้ผมสนุกมากเลย
สำหรับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ